สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเรากินในรายการ เจ เจ
อิงเอ๋ย Channel
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็กลับมาในคอนเทนต์ใหม่นะคะนั่นก็คือ
ใช้ชีวิตตามสีมันคอนเทนต์ใหม่เหรอวะ มันเหมือนคลิปนี้เลย
แล้วนะคะก็จะใช้วงล้อสีนะคะแล้วก็สุ่มแล้วเราก็จะใช้ชีวิตตามสีที่เราสุ่มได้นะคะทุกคน ของเจเจจะได้เป็นสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้า ส่วนของเรานะคะก็จะเป็น
กองเอียง
อ้าว โอ้ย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 แรกแรกแรก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคือชุดเรานะคะคนละสีกับสีฟ้าใช่ไหมเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วก็ทำกิจกรรมให้มันเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยนะคะหนึ่งวัน
ไปเลยลูโดดจิ้ว จิ้ว
สีฟ้าแล้วแล้วก็กิฟ สีฟ้า
สีฟ้านิดเดียวก็เห็นแล้ว
นี่สีฟ้าจริงๆนะทุกคนก็แบบว่าตอนเช้านะคะเราก็จะต้องมากิน
君の虜になってしまえばきっと。
เราจะต้องมากินเบรคฟาสต์สีฟ้าเท่านั้น
เราจะมากินแพนเค้กดีกว่าแต่แพนเค้กเนี่ยมันเป็นสี
สี
เหลือง
เหลือง แล้วเราไปเริ่มตั้งกระทะแล้วก็ทำแพนเค้กกินกันเลยค่ะ
สีเขียวไปไหนอ่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะใช้สีฟ้าเทลงไปนิดนึงนะคะทุกคนเพื่อให้น้องเป็นสีฟ้า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นิดเดียวก็พอ หลังจากนั้นนะคะก็ใส่น้ำแล้วก็เขย่าได้เลย น้ำนิดนึง แล้วก็ปิดฝา แล้วก็เขย่า อุ้ย กลายเป็นสีฟ้าเลย
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
คนเรามันไม่ได้แย่ไปซะทุกเรื่องหรอก
อะไรลูกมันคืออะไร
อาหารอวกาศ
โอ้โหกินได้ไปอวกาศแน่
ซื้อมาเพื่อการนี้เลยเนี่ยเออน่ารักพอละจบ เสร็จแล้วแบล็คฟ้าไปลองชิมกันทุกคนไป โอเคค่ะทุกคนเบรคฟาสต์ของเราเสร็จแล้วนะคะ
โอ้ กินมากขอช้อนหน่อย นี่ช้อนเราก็ต้องเป็นสีฟ้า
เป็นสีฟ้ายกเว้นให้น้องหน่อยในสีฟ้า โอเคมาชิมกันเถอะ โอเคค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราจะ เราจะพาทุกคนนะคะไปอาบน้ำกังฟูกันนะคะเนื่องจากกังฟูเนี่ยไม่ได้อาบน้ำมานานมากเลย เนี่ยถึงเวลาเรียกงานดีไปอาบน้ำน้องกันเถอะ โห โอ้ยน่ารักโอเคค่ะทุกคน
แต่เราต้องให้เขามาใช้ชีวิตสีฟ้าเหมือนกับเราด้วย
อืมเริ่มเลย อาบน้ำเสร็จแล้วจะร่าเริงขึ้นสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีดเลยทีนี้ มาจะสวบผมแล้วเฮ้ยผมสวบมาก่อน
เช็ดตัวเลยเช็ดตัวเลย
นี่เอสีฟ้า
ระวังระวังระวัง
จะใส่ได้ไหมเนี่ย ฮะ
ตัวมันขยาย
ใส่ปะ
มุดมุดเอา อ่ารู้ให้
ใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้โห เดียว
โอ้โหฟิตจัด ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้
ใช่ก็ได้
เต้า
เต้าฟู
ได้ไหมอุ้ย รอแล้วไปนะ พอแล้ว โอ้โห
บอกแฟนหมาเลย
เอาชนกล้องอีก
บังกล้องเลย กินนมแล้วมา
เร็วมากินนมมา
เลยให้ไปขอมือ
โอ้ อ่ะขนม
และก็ซอย
ของสีฟ้าของเรานั่นเอง
โอเคเริ่มกินเลยนี่คือกินแล้วอร่อยมากแกะด้วย
โอ้ยน่าเกลียดเราออกสังคมอย่างนี้นะ
ตัดตรงนี้ออก ไม่ใช่ออกอากาศนะหมายถึงออกจากในนี้ นี่ได้แล้ว
เออก็ชนเลยแล้วชนก่อนอุ๊ย
ไอเอาขึ้นดิ
แม่งเอ้ย เชียส โยน
โอ้ยกลิ่นคือหอมมากก็มี
กินเลย
ไม่เคยดมเลย แต่นะซองสีฟ้าแต่ข้างในเป็นสีชมพู
มันไม่ได้มีแค่สีชมพูมันมีสีม่วงด้วย
เบอร์
เบอร์ว่ารักแถบ
เดี๋ยวมารักเธอ
คือมีนันโต
君の虜になってしまえばきっと
อันนี้ก็คือ
ฮอนคิว
เราไม่ได้สปอน
โอเคฮอนคิว มันก็มีก็อยู่ดีวะ
โอเค มันคือลูกอมสีฟ้าที่อร่อยอร่อย
เคี้ยวเคี้ยวได้นะคะ
นี่สีฟ้าจริงดู
อุ้ยดี
กินกินกิน นี่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กด
แชร์
แชร์กด subscribe นะคะ
และกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย